เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
เบลไม่รับสาย
สงสัยจะปิดเครื่องหนีไปแล้วครับ
เบลไม่ได้รับสายก็อาจจะเกิดจากนักข่าวพยายามโทรถามเรื่องนี้ก็ได้นะครับท่าน
ทำไมต้องแก้ตัวแทนเบลด้วย
คุณภูมิ คุณอย่ามาระแวงผมเลย คนที่ควรระแวงอ่ะไม่ใช่ผมหรอกครับผมก็แค่คิดตามหลักเหตุและผลแค่นั้นเองนะครับ
นี่เบลเขาเขาคิดอะไรอยู่กันแน่นะเนี่ย
สงสัยเบลเขาอยากจะลองดี
ใจเย็นๆดีกว่านะครับ ผมว่าเบลอ่ะไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งเองนะครับ
ไอ้นักข่าวเนี่ยมันเป็นเพื่อนกับไอ้ทิม มันอาจจะกล่อมให้เบลยอมเปิดโปงคืนนั้นก็ได้ เบลอาจจะยอมพูดความจริงก็ได้นะครับ
เบลยังมีประโยชน์กับพวกเราอีกมากเลยนะ เออท่านครับ เรายังมีการเลือกตั้งรออยู่นะครับ ขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าด่วนตัดสินใจเรื่องนี้เลยครับ
ไอ้ทิมมันอาจจะกล่อมให้เบลเชื่อมัน จนเบลยอมพูดความจริงก็ได้นะพ่อ
อืม
แต่ว่าเรายังมีไพ่ตายเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอพ่อ
เราคงต้องทิ้งเบลแล้วล่ะ
ทำไมฉันต้องมารับผิดชอบแทนไอ้หมาโนดมาด้วยเนี่ย
ยังไงสสมาโนชก็ต้องออกมาปกป้องตัวเขาเองอยู่แล้ว ท่านอย่ากังวลให้มากเลยค่ะ
คงแค้น เรื่องที่โดนโหวตออกจากตำแหน่ง มันเลยยิ่งสร้างปัญหาให้พรรค
แต่เรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็คงเงียบไปเองค่ะ
ขอให้มันเงียบจริงเหอะ
ตอนนี้สสมาโนชและลูกชายยังเงียบอยู่ ยังไม่ได้ออกมาให้ปากคำใดๆทั้งสิ้น รวมถึงเบลและทางบริษัท แอล เอส ก็ยังไม่ได้ให้ปากคำในเรื่องของคดีโจรปล้น มีเพียงสสวิทยาหัวหน้าพรรคประชาร่วมใจ
จริงๆอ่ะเขาควรจะออกมาให้สัมภาษณ์กับพวกนักข่าวนะว่า คนที่เขาพูดเนี่ยคือใครกันแน่
คุณวิทยาเชื่อแน่ๆใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องของการเมือง
ขอตัวนะครับ
ที่ออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยนะคะกับนักข่าวที่ชื่อกิจที่ออกมาพูดลอยๆในสื่อโซเชียลในขณะนี้นะคะกระแสของคดีที่นายกิจออกมาไลฟ์ปรากฏว่าเป็นที่พูดถึงในวงกว้างค่ะโดยมีการตั้งข้อสันนิษฐานนะคะในสองกรณีใหญ่ๆด้วยกันค่ะว่าการไลฟ์ครั้งนี้เป็นความจริงหรือว่าเป็นเพียงแค่การใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองค่ะ
กลายเป็นเรื่องการเมืองได้ไงวะ ว่าไงวะ
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้ปากคำเรื่องคดี ฉันจะพูดความจริง
ขอบคุณคุณมากนะ
นี่มันเป็นเรื่องของฉันอยู่แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันสิต้องขอบคุณคุณอ่ะ
คุณทำถูกแล้วล่ะ ที่ตัดสินใจออกมาตีแผ่คดีเนี้ย คุณจะได้หลุดจากคดีบ้าๆนี้สักที
ใกล้จบเรื่องสักทีนะ ยังไงไม่คุยกัน คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม
ฉันต้องทำ รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยอะ
เราผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่ๆ ผมเชื่ออย่างนั้น
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคดีกำลังจะพลิกอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะคุณภูมิลูกชายของคุณมาโนชค่ะซึ่งเป็นสสของพรรคประชาร่วมใจก็ได้ออกมาพูดถึงคดีปล้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้การเท็จค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณภูมิมาให้ปากคำเพิ่มเติมเหรอคะ
หรือว่ามาแจ้งความนักข่าวชื่อกิจครับ
ครับที่ผมมาสถานีตำรวจวันนี้ ก็เพื่อพูดความจริงครับ
ความจริงอะไรคะ
ความจริงที่ตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องคดีปล้นเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ความจริงคืออะไรกันแน่ครับ
และที่ผ่านมาคือเรื่องโกหกเหรอคะ
จากการที่นักข่าวชื่อกฤษออกมาไลฟ์ ส่งผลให้พ่อของผมต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย พ่อของผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับกับเรื่องนี้ และผมก็ทนไม่ได้ที่ทุกคนต้องมองว่าพ่อผมเป็นคนไม่ดี ผมจึงต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องชื่อเสียงของพ่อผมครับ
งั้นนักข่าวชื่อกิจก็พูดโกหกใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับช่วยตอบหน่อยนะครับ ยังไงครับ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ก็แย่โกหกแย่
จริงๆแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนเกิดเหตุวันนั้น เบลเป็นคนยิงคนตายครับ
นี่นะ นี่ความจริง อย่างนี้เอง
คืนนั้นเบลเขาเมามากครับ แล้วเกิดทะเลาะมีปากเสียงกับผู้ตายเข้า เบลเขาโมโหมากจริงๆ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้
ระหว่างที่เขาเข้าไปแย่งปืนกัน เบลเขาทำปืนลั่นใส่ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตครับ ผมขอรับผิดชอบในสิ่งที่ผมพูดโกหกไปทั้งหมด แต่ที่ผมทำไปเนี่ย ก็เพื่อปกป้องผู้หญิงที่ผมรักก็เท่านั้น
ใจเนาะ
เบลขอร้องให้ผมปิดเรื่องนี้ ผมสงสารเบลมากครับเลยให้การเท็จไป ผมไม่นึกเลยว่าเรื่องนี้จะกลับมาทำร้ายคนที่ผมรักมากที่สุด ผมทำให้พ่อและทุกคนต้องผิดหวัง ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยที่ดีคนหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกผิดตลอดเวลาที่ผมต้องพูดโกหก เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยกับเหยื่อที่ต้องถูกฆ่า
ใช่ค่ะใช่จริง
ผมต้องขอโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับ
คุณภูมิได้นำปืนที่อยู่ในคืนเกิดเหตุมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและในนั้นยังพบว่ามีลายนิ้วมือของเบลณัชชาจริง
คดีนี้นะคะคงจะต้องรื้อขึ้นมาสอบสวนอีกครั้งส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรคงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
หลักฐานที่ภูมิให้ตำรวจคือปืนใช่ไหม
ใช่ ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ มันต้องเป็นปืนกระบอกนั้นแน่ๆเลยอ่ะ คนที่เข้ามาช่วยฉันตอนนั้น ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจร โดยที่ฉัน ไม่สามารถพูดหรือช่วยอะไรเขาได้เลย เพราะฉันกลัวว่า เขาจะเอาหลักฐานที่มีรอยนิ้วมือของฉัน ไปให้ตำรวจ
แต่ก่อนเนี้ยมึงแก้ปัญหาให้คนอื่นเขาได้ แต่ตอนนี้มึงแก้ไม่ได้เพราะมึงเอาปัญหาคนอื่นมาเป็นของตัวเอง มึงมันไม่มีสติแล้วจะให้กูทำยังไง
ตกลงพี่จะไม่ช่วยเบลจริงๆใช่ไหม
เรามีแรงบันดาลใจเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้เราอยากจะตีปิงปองเก่งๆจะได้ตีโต้คู่กับเขาได้ไง
มึงลืมกุญแจเอาไว้ทีม
ฉันเอง ที่มันโง่ เอง ต้องมาเสียใจ ที่ไม่ยอมพูดไป ทั้งที่เห็น น้ำตาเธอไหล รินมา กี่ครั้ง มากมาย ที่ฉันทำเป็นไม่แคร์ที่แท้ไม่จริงสักครั้ง ฉันยังมีเธอเสมอ รู้ไหม อย่าร้องไห้เลยฉันอยู่ตรงนี้ จากนี้ไม่มีวันปล่อยเธอไว้ลำพัง หากยังไม่สาย มีความในใจที่อยากขอให้เธอฟัง ฉันรักเธอที่สุด และในใจฉันมีเธอผู้เดียว เท่านั้น